คุณผู้ชมหลายคนคงคงมีมาตรฐานส่วนตัวคิดไว้ในใจนะครับว่าเด็กผู้หญิง สิบหก ปีจะเล่นฟุตบอลออกมาได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวมาดูของจริงกันครับ
ครับ ทีมไทยทางฝั่งขวากฤษพร กฤษพรเปิดเข้ามาในดูทรินิตี้ไอ้ซัดด้วยขวาบอลโด่งข้ามคานครับโอ้โห
เอาละครับอย่างน้อยโอกาสจบครั้งแรกมาแล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทยครับ
ไม่ใช่เป็นเพชรพิชาครับขอไปเมื่อสักครู่
ครับ
หนึ่งต่อหนึ่งนี่ชนะได้หมดนะครับของเรากฤษพรปาดได้เรียกเข้าในเอาครับดูจังหวะพลิกพลิก จะพลิกของทรินิตี้โดนของเขามาดักได้ครับโดยมาซ่ายังถึงต่อบอลฉลับเตะมุมของไทยแล้วครับอ่าฮะ ดูเอาละครับบอลของไทยด็อกขวาเข้าซ้ายแล้วยิงเรียบร้อยเพชรพิชาชัยศรีดา
มาแล้วครับประตูแรกกดด้วยซ้ายนะครับเข้าเสาไกลนำแล้วครับใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ครับขึ้นนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โหขึงอยู่นานนะครับสุดท้ายก็ทำได้ครับเพชรพิชา เดี๋ยวรอดูภาพช้าเลยครับแม่ยิงลูกนี้ <laughs> ต้องปรบมือให้เลยครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จับขวาดึงเข้าซ้ายปั่นเสาไกลไม่ได้รับเลยครับ ดูครับ ดึงหลบมาโอ้โห ร้ายกาจมากครับ
อืม
ดูนะครับจับปุ๊บ ดึงหลอกมาแม่ แน่นอนทางด้านของเอนัสนี่เป็นตัวประกอบฉากไปเลยครับ
ครับโอ้ร้ายครับร้ายครับเพชรพิชา ดูดูมีของเลยนะครับ จังหวะดึงขวาเข้าซ้ายแล้วยิงเมื่อสักครู่ ดูเต็มมุมของเราวางมาโคกโอ้โหไม่โดนตัวซ้ำไม่ได้บอลคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกไม่มีแถวสองโอ้โหสีแดงนั่นไปหมดยังได้อยู่แต่ลื่นยังเก็บได้หวดบอลฉลับเตะมุมของเราครับกดดันต่อ
นับหนึ่งแล้วดูท่าจะได้ใจแล้วครับ บุกต่อเนื่องไปเรื่อยเลยครับตอนนี้เนี่ย ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับจากลูกเตะมุมครับ เปิดเข้ามาตรงนี้เนี่ยบอลมันคลุกคลิกเกือบไปครับ เปลี่ยนข้างบ้าง
ดูบอมด้วยลูกเตะมุมบอลโด่งเนี่ยดูกดดันฝั่งจอแดนได้แล้วครับเก็บตกที่ของเราและยิงซ้ายบอลคลุกคลิกคลุกคลิกขออีกลูกนะ ไม่ไม่ ได้เอ้าคลุกคลิก อยู่ไหนทรินิตี้คนเดียวโอ้โห
ดูนะครับจากลูกเตะมุมเนี่ยโยนเข้ามาได้ลุ้นตลอดครับ ผู้รักษาประตูออกพลาดนะครับยิงตรงนี้ยังไม่เจ็บนะครับ บอลเนี่ยมันปั๊มกันไปมาอยู่เนี่ยครับ อ๋อเนี่ยครับโดนบวกเข้าไปครับ ไปโดนทางด้านของมาซาเซอักนะครับที่บวกเข้ามาเนี่ยก็น่าจะแถวๆใต้เข่าอะครับ
ขวาครับบอลทางขวาครับกฤษพรนิลละออฝั่งขวาดูความคิดกฤษพรล็อกเอาละครับกฤษพรมีช่องเปิดเรียกมา กดดันต่อด้วยลูกเตะมุม
โอ้ซ้ายกับขวาเรานี่ขึ้นมาได้ลุ้นตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นพระนันหรือว่ากฤษพรนะครับดูครับ พรวดตลอดครับจอร์แดน เยอะมากครับ
ดูเพชรพิชชา ดูเป็นพวกเล่นได้สองเท้าเลยนะครับเพชรพิชชานี่
อืม ครับ สุดท้ายเป็นพรทิพย์นะครับที่ได้ยิงมาสักครู่นี้ครับ
อืมนี่ครับพอเตะขึ้นมานี่ ของเราเก็บหมดเลยครับเพราะว่า ด้วยความที่เตะเตะไกลไม่ได้ครับฝั่งจอร์แดนครับ อืมดู บอลของเราครับธนกรเข้าในมาให้ที่ธีรพรโป๊ปนม ธีรพรเปิดซ้ายจะให้กับพัฒนัน <laughs> พัฒนันปล่อยบอลตก
อืม
รอรอดักตรงนี้ครับขยับขึ้นมาสูงทั้งหมดได้มาสูงมาบีบเขาได้เลยนะครับดูเพชรพิชชาออกซ้ายพัฒนันโอ้โหลูกนี้สวยครับปาดเข้าในดูเสาไกลไม่มีอ่ะแฮนด์บอลแฮนด์บอลครับแบบนี้
อืม
แฮนด์บอลครับจุดโทษ
ตั้งใจหรือเปล่าไม่รู้ละครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุดไปมีทีมชาติไทยรอกดอยู่แล้วนะครับดังนั้นโดนแขนตรงนี้ต้องแฮนด์บอลแล้วจุดโทษครับ นาทีที่สามสิบสามนะครับทีมชาติไทยได้ลูกโทษที่จุดโทษครับ และเนี่ยครับฟุตบอลเด็กก็แบบนี้ครับต้องต้องมีคนคอยปลอบใจกันเยอะหน่อยครับไม่ล้ำหน้านะครับจังหวะแลบขึ้นมาจากด้านหลังครับ สกัดที่ได้รับแหม ดูบอลอุบัติเหตุนะครับทางด้านของมาซ่า แต่ก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่โดนเนี่ยมารอแล้วครับทางด้านของกฤษพร
ครับ
กัปตันทีมนะครับขึ้นมายิงเองครับทางด้านของณัฐนิชา
ดวลกับซูซานครับ วิ่งเข้ามาแล้วแม่เอาตรงกลางตรงกลางครับสองศูนย์
โอ้โห โอ้โห
โอ้เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
นิ่งๆเลยนะครับ
ครับ
น่าจะขึ้นมาเป็นนาทีที่สามสิบสี่ ณัฐิชากาฬสินธุ์ครับ ดูครับโอ้โห ยิงก็ไม่ได้หนีกลางประตูเท่าไหร่นะครับแหมแต่นี่ไงครับเหลือบมองแล้วครับ ประตูขยับก่อนก็เสร็จเลยครับนี่ ไม่มีอะไรเลยยิงง่ายๆเลยหันมาทำท่าสบายใจมากครับ
อืม <laughs> หนึ่งต่อหนึ่งไม่ผ่านโดนปั๊มได้ครับมาเขาเริ่มอ่านได้เหมือนกันนะครับพอจังหวะจะล็อก ชั้นแรกของกฎชพรกฎชกรกฎชพรเนี่ยครับดูเลื้อยเลื้อยแล้วซัดซัดเสาแรกโอ้โหเข้าหน้าต่างครับขวาของความคิดทองวิจิตร
อือโห อืมจังหวะตรงนี้นี่แหมถือว่ายิงร้ายกาจเลยนะครับ
น่าเชียร์ครับเชียร์สนุกครับเชียร์สนุกครับน้องๆชุดนี้
ดูครับพลิกหนีมาแล้วยิงเสาแรกเลยครับแม่แต่ว่าบอลมันไม่เข้ากรอบ เร็วกว่าชัดเจนนะครับ แต่นี้ทางด้านของยาซีนมาได้
เข้ากลาง ดูอีกชุดฝั่งขวาแลบไปแล้วครับโอ้โหลูกแบบนี้ครับตัดหลังแบ็คของฝั่งจอแดนดูสุดเส้นหลังเอายิงเองก็ได้ไหมไม่ข้ามไม่ข้ามโอ้โห
โอ้โห
ไม่ได้ประตูที่สาม
แม่มาซ่าไม่ยอมแล้วครับไปแงะมาได้ครับจากเส้นประตูเลย โอ้โหได้จ่ายตัดหลังแบ็คมาสักครู่นี้นี่ขาเป็นริ้วเลยครับ ได้ไหม
อืม
ไม่ทันครับ โอ้โห ต้องขอโกไลน์ไหมอ่ะ
<laughs> แต่น่าจะไม่ข้ามครับดูระยะไกลก็ก็น่าจะยังยังยังอยู่
ดูนะครับ อืมอีกเยอะครับอีกเยอะ โอ้แต่ตัดมาตรงนี้นี่สวยจริงๆครับกชพร สปีดมีไปกับบอลได้ดีด้วยนะครับ นิดเดียวครับ ขาซ้ายสั้นกว่านี้หน่อยหรือหกล้มละเสร็จเลยครับ
โอ้โหนกรให้มาทรินิตี้ ทรินิตี้ล็อกดึงขวาเข้าซ้ายซ้ายแล้วปัดบอลโค้งโอ้โหโดนปัดทิ้งตัวซ้ำพัฒนานันไม่ถึงห่างประตูไปหน่อยครับว่า
ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ พื้นที่นิดเดียวครับดูครับพลิกหายเลยครับทรินิตี้ปั่นด้วยซ้ายเหลือบมองก่อนด้วยนะครับ โอ้ต่อเนื่องมาแบบนี้นี่แม่ แล้วก็หมดเวลาครับ สบายๆเลยครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับพวกเธอขึ้นนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับประตูแรกนาทีที่ยี่สิบนะครับจากทางด้านของเพชรพิชาครับทำได้สวยงามมากๆครับ เพชรพิชาชัยศิดานะครับแล้วก็ นาทีที่สามสิบสี่จากลูกโทษที่จุดโทษครับของณัฐทิชานะครับกัปตันทีมครับณัฐทิชากาลสินธุ์ช่วงนี้พักกันก่อนนะครับครู่เดียวมาติดตามเกมกันต่อครับ
รอบคัดเลือกนะครับรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ ครับเกมในคู่ที่สองครับทีมชาติจอร์แดนตามหลังทีมชาติไทยอยู่ศูนย์ประตูต่อสองครับช่วงนี้พักกันสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามรับชม
เราก็จะเหนือกว่านะครับ แต่ว่าเมื่อมาดูในองค์รวมเรื่องของ
เริ่มเกมครับสองต่อศูนย์ทีมชาติไทยเราขึ้นนำอยู่นะครับในสี่สิบห้านาทีแรก ริมเส้นซ้ายขวาก็น่ากลัวนะครับกชพรแล้วก็ทางด้านของภัทรนันท์
กชพรเปิดบอลโด่งมาโมงคนเดียวโอ้โห
โอ้โห
มาทรินิตี้
ปาดหน้าผู้รักษาประตูมาได้แล้วนะครับ โอ้แต่ว่าโมงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยใต้บอลเยอะไปนิดนึงครับเลยหลุดกรอบออกไปดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดแต่มุมริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยได้ลุ้นตลอดครับโอ้โหตรงนี้นิดเดียว
พรทิพย์พอขยับมาในหลังบ้านเหลือนะโอ้โหมาเป็นแผงมาเป็นแผงสามทางของเรามาอีกแล้วบอลทะลุช่องของเราพัฒนาถึงก่อนสะกิดติดผู้รักษาประตูโอ้โห โอ้โหบอลของพรทิพย์แจกซ้ายแจกขวาแต่ละทีนี่ได้ลุ้นตลอดครับ
ห้องเครื่องของแท้เลยนะครับเป็นตัวที่ควบคุมเกมนะครับ
ใช่ครับ
จะบุกจะช้าจะเร็วบอลออกซ้ายขวาเนี่ยจากเท้าพรทิพย์เป็นหลักเลยครับ ดูครับ ดูนะครับว่านี่ขนาดว่าอายุแค่นี้นะครับ เหลือแค่สภาพร่างกายเหลือความชำนาญแล้วครับเพราะว่าทุกอย่างอ่ะสิ่งที่สิ่งที่ต้องการที่สุดมาแล้วครับนั่นคือการเห็นเกมครับ
ครับ บอลมาอีกแล้วโอ้โหกดพรควบอีกรอบควบหาควบหาเสาครับควบหาเสาแล้วเปิดเสาสองพัฒนามาตามนัดโอ้โห น่าจะหลุดเยอะแล้วครับตามนัดแล้วครับโอ้โห บอลหลุดกรอบ
โอ้โห นัดมาเจออย่างเดียวไม่ได้บอกให้ยิง <laughs> จะยิงไม่เข้าเลยครับ แม่
ดูครับ บอลของพรทิพย์อีกแล้วครับ
โอ้โห หลังบ้านนี่โล่งดีเหลือเกินครับแบ็คซ้ายขวาแล้วดูนะครับตรงนี้เนี่ย เน่งเน่ง โอ้โหจะยิงย้อนอีกเสาหนึ่งครับ ถ้าเกิด tap in เสาแรกนี่โอกาสเข้าสูงนะครับแต่ประตูอาจจะไปทันยิงย้อนเลยครับ แต่ก็เสี่ยงหลุดกรอบแบบนี้แหละครับ
ไม่ฟาว บอลของเราขึงต่อครับ โอ้โหวูบวาบจริงๆครับเกมนี้ โอ้หนีมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนีได้หนีได้แล้วซัดสองไกลตรงตัวทุซาน โอ้ จับปั๊บเราถึงอีกครับดูครับ สุภาวดีมาบีบเป็นบอลของเราพัฒนาโยก มาให้ฝั่งซ้ายโยกบ้างทินิตี้ทินิตี้มองหาเพื่อนล็อก
โอ้โห
ทินิตี้ล็อกอีกทีทินิตี้ได้ยิงโอ้โห
โอ้โห
สุดๆว่าครับทรินิตี้
โอ้แม่คุณเอ้ย โอ้โหขวาหน้าอยู่สองคนแปะหลบ แล้วหันมายิงขวาตรงนี้แม่ สูฮกเลยครับยิงแบบนี้ครับ
ครับ
เพื่อนๆเรียกทรินนะครับชื่อเล่นภาษาฝรั่งของเธอครับ
ครับ
ดูครับหลบสามมานะครับแล้วปั่นขวาเกือบไปครับแม่ทิ้งตัวจอดสุดท้ายเลยครับ อุ้ย
โอ้โห
อือหือ
สี่พรทิพย์ทองวิจิตรออกและส่งผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดพรชิตาแก้ประทุมลงเล่นแทน
ดูเตะมุมครับจะเปิดโดยกฤษพรบอลดูโค้งน่ากลัวนะครับบอลกฤษพรนี่ดูครับบอลกดดันใส่เกมแล้วก็เอาอีกแล้วครับโอ้โห
นี่เจ็ดสิบนาทีแล้วดูเตะเหลือๆเลยครับ โอ้โหแล้วคนที่ขึ้นมาโหม่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นทางด้านของธนพรยิ้มละไมนะครับ
ครับ
ดูครับ เปิดโค้งหนีประตูนะครับ ไม่ไหวครับ ต้องเปลี่ยนออกไปพักแล้วครับอาการบาดเจ็บ
ดูลีน่าครับตัวสำรองมีพื้นที่ได้สองลีน่าได้ซัดโอ้โห
โอ้โห
ตีไข่แตกได้ครับจอแดนครับผลแรกของเขาแล้วเป็นประตูครับในเกมนี้
มีเหมือนกันครับมีเหมือนกันครับจอตรงนี้ถือว่าคมกริบครับ อืม บททดสอบแรกโดนลงโทษเลยครับพรพิมล จริงๆเวลายังพอมีด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เกมน่าจะออกรถแล้วครับ ดูครับแม่สกัดกันพลาดนะครับสุภาวดีต้องชมว่าเขายิงดีครับ
อืม
โอ้โหสัมผัสแรกเลยมั้งครับเนี่ยทางด้านของลีนา
และผู้ทำประตูที่หนึ่งให้แก่ทีมชาติจอร์แดนครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบ
ยัง ดันขึ้นมาทัติชาทัติชาลองส่งกันหน่อยโอ้โห อาครับธนกรจับบอลแรกยาวไปสกินมาฟินิตี้โอ้โหซ้ำอีกรอบไม่ทันว่าโอ้ยบวกกันนะสิบสิบครับบวกกันมุสิน ลุก
โอ้โอกาสที่จะแจ้งที่สุดของเธอนะครับทรินิตี้ แต่ว่าสาประตูเขาก็เร็วครับซูซานครับมาช่วยเซฟเอาไว้ได้ดูนะครับ ให้มาเหลี่ยมนี้ไม่ล้ำหน้าครับแต่มาถึงเหมือนกันครับ แล้วจังหวะตรงนี้ก็ก็ชักเท้าหลบแล้วนะครับ
มีอีกชุดไหม จบแล้วครับตัวเวลาครบไปแล้วครับไทยเราประเดิมด้วยชัยชนะครับเอาชนะจอร์แดน สองหนึ่ง ครับเกมนัดแรก
สกอร์จะดูเบียดหน่อยนะครับเราได้สองประตูจากทางด้านของเพชรพิชชา ชัยศรีดานะครับแล้วก็อีกหนึ่งประตูจากจุดโทษนาทีที่ยี่สิบนะครับนาทิชากาลสินครับของทางด้านจอร์แดนเนี่ยตามตีตามตีไข่แตกได้นะครับจอร์ลีน่าครับนาทีที่เจ็ดสิบสองสกอร์เปลี่ยนจริงแต่ว่ารูปเกมเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสามคะแนนเต็มในการประเดิมเปิดหัวของทัวร์นาเมนต์ครับ
ครับวันนี้หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วครับคุณพันสิทธิ์วิเชียคุปกับผมธิริบังสาลาไปก่อนพบกันใหม่เกมต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เกาะอังกฤษลุกเป็นไฟ เรือใบสีฟ้าก็ดี แฟนผีก็มีเฮ หงแดงร้อนแรงพร้อมแซงทุกทีม ส่วนสิงห์บลูก็คูไม่เบา ทุกราคา ทุกนาที ต้องที่นี่สปอร์เบ็ตคูอยากมีชีวิตคูลๆสมัครเลย